ส่วนเรื่องของราคาทองคำนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เข้าใจว่าเรื่องการเมืองหรือว่าการเลือกตั้งในสหรัฐเนี่ยมันก็จะมีผลต่อค่าเงินดอลลาร์นะคะ แล้วมันก็จะมีผลต่อการซื้อขายทองคำเดี๋ยววันนี้เราคุยกันนะคะเพราะเราเห็นหุ้นผันผวนไปแล้วทองคำช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะเผื่อว่าใครที่กำลังมองหาโอกาสที่จะทำกำไรกับราคาทองคำนะคะ
ฮะ
คุยกับคุณวรุตรุ่งขำค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท วายแอลจี บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ นะคะอยู่ในสายกับเราตอนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณอ๋อย สวัสดีครับคุณอ๋องครับ
ค่ะ
ครับทองคำเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ก่อนหน้าปรับตัวกันลงไปเยอะแต่หลายค่ายเองก็เห็นบอกว่ายังมีโอกาสจะไปต่อยังปัจจัยตอนนี้ไปทางไหนกันดีฮะ
ครับทองคำในระยะสั้นมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแล้วก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ไม่กว้างมากนักครับ แต่สิ่งที่นักลงทุนกำลังโฟกัสแล้วก็จับตานะครับ ก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดี ซึ่งจะทราบผลในอีกประมาณ 7 วันข้างหน้านะครับ การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจะเกิดขึ้นในวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็จะเริ่มมีการนับคะแนนเสียง แล้วก็ทราบผลอย่างเป็นทางการ คาดว่าน่าจะเป็นประมาณเช้าของวันที่ 4 พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ประเด็นเกี่ยวกับการสรรหาแล้วก็การลงคะแนนเลือกตั้ง ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐในปี 2020 คาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อทิศทางตลาดเงินตลาดทุนค่อนข้างมากครับ ดังนั้นก่อนที่จะทราบในส่วนของผลการเลือกตั้งในสัปดาห์หน้านะครับ นักลงทุนก็เลยเริ่มปรับพอร์ตหรือชะลอการลงทุนนะครับ เพื่อจับตาประเด็นดังกล่าวอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะกรอบการเคลื่อนไหวในช่วงใกล้เลือกตั้งแบบนี้นะคะคุณวรุตประเมินราคาทองคำเอาไว้ยังไงบ้างเพราะว่าเราเห็นมีความน่าสนใจที่ราคาทองขึ้นมาเนี่ยก็คือช่วงตอนโควิดหนักๆนะคะแต่พอช่วงนี้เรา
ฮะ
ครับ
รู้สึกว่าทองก็ดูนิ่งๆไปเหมือนกันนะคะใกล้เลือกตั้งแบบนี้เรากรอบไว้เป็นยังไงประเมินยังไงบ้างอะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับภาพรวมการเคลื่อนไหวของทองคำในระยะสั้นนะครับ หรือว่าในช่วงที่ก่อนที่จะทราบผลการเลือกตั้งประธานาธิบดี เราคาดการณ์ว่าราคาอาจจะแกว่งตัวไม่มากนักนะครับ เราให้แนวต้านเนี่ยในโซน 1,914 ถึง 1,926 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ คิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 28,350 บาท ถึง 28,500 บาทต่อบาททองคำนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของแนวรับก็มองไม่ลึกครับ บริเวณ 1,881 ถึง 1,872 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนครับ คิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 27,850 ถึง 27,700 บาทต่อบาททองคำนะครับ
ฮะ
ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยลดในส่วนของระดับสูงสุดตั้งแต่เดือนสิงหาเดือนกันยาและก็เดือนตุลาคม ปรับไฮของแต่ละเดือนเนี่ยหรือระดับสูงสุดของแต่ละเดือนเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ขณะที่ระดับต่ำสุดในเดือนสิงหาและก็เดือนกันยายังลดลงอยู่ แต่ว่าพอมาดูระดับต่ำสุดของเดือนตุลาคมครับเราพบว่าระดับต่ำสุดของเดือนตุลาคมมีการยกในส่วนของโลขึ้นจากเดือนกันยายนขึ้นมานะครับโลเดือนกันยายนเนี่ย 1,847 แต่พอโลของเดือนตุลาคมเนี่ยบริเวณ 1,872 นะครับเราก็เลยมองว่าทิศทางหรือโมเมนตัมในการพักฐานหรือการปรับฐานลงมาของทองคำเนี่ยเริ่มชะลอตัวนะครับ
ครับ
แต่การขยับหรือการดีดตัวขึ้นของทองคำในระยะสั้นก็ยังไม่เยอะเพราะว่ายังจับตาเกี่ยวกับประเด็นการเลือกตั้งในฝั่งสหรัฐในสัปดาห์หน้านะครับในเบื้องต้นครับยังมีการคาดการณ์ครับว่าคุณโจไบเดนนะครับแห่งพรรคเดโมแครตยังมีคะแนนนำตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
อืม ฮะ
โดยผลโพลเนี่ยคุณโจไบเดนก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เป็นประธานาธิบดีประมาณ 51-52% นะครับส่วนคุณทรัมป์เนี่ยก็มีคะแนนตามอยู่โดยมีโอกาสเป็นประธานาธิบดีจากผลโพลเนี่ยประมาณ 43% ก็ถือว่าผลโพลค่อนข้างห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
เกือบ 10% ทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามครับมีการบ่งชี้ออกมานะครับว่าการลงคะแนนล่วงหน้า
อา
โดยคนที่มาลงคะแนนล่วงหน้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฐานคะแนนเสียงของคุณโจไบเดนนะครับ
อืม
ซึ่ง ฐานคะแนนของคุณทรัมป์จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ได้กลัวโควิด -19 นะครับแล้วก็จะมาลงคะแนนกันในสัปดาห์หน้านะครับดังนั้นผลการเลือกตั้งของตัวประธานาธิบดีอาจจะสร้างความผันผวนในช่วงการนับคะแนน
ฮะ
ในสัปดาห์หน้าได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยหากเรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำของการเลือกตั้งประธานาธิบดีในรอบที่ผ่านมานะครับก็คือในปี 2016 ก็คือย้อนหลังไป 4 ปีนะครับเราพบว่าการลงคะแนนเสียงที่มีการลงเปิดหีบในวันที่ 8 พฤศจิกายนของปี 2016 แล้วก็มีการนับคะแนนในวันที่ 9 พฤศจิกายนเนี่ยเราพบว่าทองคำมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับในช่วงของการนับคะแนนเพราะว่าปี 2016 ตอนแรกก็ผลโพลบอกว่าคุณฮิลลารีคลินตันจะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐแต่ไปไปมาๆเนี่ยคุณทรัมป์ก็สร้างปาฏิหาริย์นะครับพลิกขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้ดังนั้นเนี่ยการแกว่งตัวของทองคำในวันที่
ค่ะ
9 พฤศจิกายนของ 4 ปีที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าโลของทองคำเนี่ยอยู่บริเวณ 1,286 แล้วก็ไฮเนี่ย 1,337 ออกการแกว่งหรือการสวิงตัวเนี่ยจากระดับสูงสุดไปต่ำสุดเนี่ย69 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็แป๊บเดียวนะครับ 70 เหรียญแล้วก็เดือน
ค่ะ ค่ะ
พฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมทองคำก็ยังปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงต่อหลังจากผลการเลือกตั้งบ่งชี้ว่าคุณทรัมป์ได้คะแนนเสียงชนะคุณฮิลลารีเป็นประธานาธิบดีนะครับ
ครับ
ซึ่งสถานการณ์หรือผลการเลือกตั้งเนี่ยก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวทองคำในระยะถัดๆไปเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณวรุตค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะนะคะเมื่อสักครู่ก็ขึ้นกราฟให้ได้ดูกันนะคะที่ทางด้าน
ครับ ฮะ
วายแอลจี วิเคราะห์มานะคะว่ากรอบการเคลื่อนไหวราคาทองนั้นจะเป็นอย่างไร คงจะไม่ได้หวือหวามากเหมือนตอนโควิดใหม่ๆนะคุณอ๋องตอนนั้นคือมันดันราคาทองเป็น
โอ้ ฮะ
safe haven ของจริงอะตอนนั้นอะ
ก็มีแต่ก็หลายค่ายนะครับอย่างที่บอกไปยังมีโอกาสไปต่อแต่ว่าระยะสั้นๆเนี่ยก็คงประมาณนี้ฮะก็ยังให้แนวรับกรอบแนวรับแนวต้านกันเอาไว้แต่เดี๋ยวต้องรอดูหลังเลือกตั้งใครจะมาอาจจะมีผลกับราคาทองเพราะว่าไปกระทบกับเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจให้ดูกันอีกเพียบเลยนะคะ และถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดชมรายการสดๆ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้ใน Facebook TNN Live และยังมีช่องทางอื่นๆนะคะ ที่สามารถรับชมกันอย่างง่ายดายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ล่ะค่ะ